เออเรามาดูที่ที่เราจะไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ ที่นี้เลยฮะ บ่อน้ำของยาโคบครับ บ่อน้ำของยาโคบเนี่ยอยู่ทางด้านตอนเหนือนะครับอยู่ทางด้านตอนออกเฉียงเหนือ นะครับของทางเอ่อของประเทศอิสราเอลนะฮะ พูดง่ายๆอยู่ตรง ภาคอีสาน ของอิสราเอลประมาณนั้นแหละครับ บ่อน้ำของยาโคบเนี่ยเป็นที่ที่ ยาโคบ ตักน้ำ เป็นที่ที่สำคัญมากนะครับในช่วงเวลานั้นพี่น้องลองคิดดูนะเนี่ยดูภาพนี้นะครับ สมัยนี้เนี่ยมีที่อยู่มีบ้าน มากมายนะแต่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีเลยครับ เป็นที่รกร้างว่างเปล่าแล้วการที่จะเจอน้ำในถิ่นทุรกันดารเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่ามากสำหรับชีวิต สำหรับการดำรงชีวิตสำหรับการเลี้ยงสัตว์สำหรับการเลี้ยง คนในครอบครัวนะนี่คือ บ่อน้ำของยาโคบนะครับ เรามาดูบ่อบ่อน้ำของยาโคบด้วยกันนะครับ บ่อน้ำของยาโคบเนี่ย อยู่ใน มีการสร้าง วิหารของพระเจ้านะมีการสร้างคริสตจักรของกรีกออร์โธดอกซ์นะครับ สร้างขึ้นมาครอบบ่อน้ำของยาโคบเอาไว้เรามาดูด้วยกันนะครับ โอเคนี่คือวิหาร วิหารที่บ่อน้ำของยาโคบถูกถูก ถูกสร้างครอบไว้อยู่ข้างข้างล่างนะ สมัยก่อนเขาก็จะนิยมถูก สร้าง ครอบสถานที่สำคัญเอาไว้เพื่อรักษาไว้ให้พ้นจากการเสื่อมสลายของกาลเวลา นะครับ โอเคนี่ก็เป็นที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะ จริงๆแล้วเป็นที่ที่ถูกทิ้งรกร้างไว้นานพอสมควรครับพี่น้อง เนื่องจากว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่กันดารนะครับแล้วก็ตามประวัติศาสตร์บอกว่าที่ที่นี้เนี่ย มีการ ถูกทำลาย ถูกเปลี่ยนผ่านถูกเปลี่ยนมือมาหลาย หลายที่หลายคนนะหลายคนมาเข้ามาเป็นเจ้าของนะครับสุดท้ายแล้ว เวลาผ่านไปวันเวลาผ่านไปเป็นที่ที่รกร้าง แล้วก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับในสมัย เอ่อเขาเรียกว่า สมัยของออร์โธดอกซ์นะ ในปีคริสต์ศักราชหกร้อยเอ้ยในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบสาม นะครับถูกสร้างขึ้นมาใหม่ที่นี่ นะฮะเราไปดูด้วยกันนะครับข้างใน โอเคนี่ก็เข้าประตูเข้ามาใกล้ขึ้นมานิดนึงนะครับ มีคน เข้ามา ท่องเที่ยวเป็นที่ที่ อธิษฐานเป็นที่ที่ มีความสนใจจากผู้คนพอสมควรนะครับโอเคเราเข้าไปดูข้างในกันนะ เอ่อที่นี่เป็นเนื่องจากเป็นคริสตจักรของกรีกออร์โธดอกซ์เพราะฉะนั้นจะมีรูปการตกแต่งเนี่ย มีรูปภาพทั้งหลายเนี่ยตาม ตามความเชื่อของออร์โธดอกซ์นะครับซึ่งก็เป็นรูปภาพของคนในพระคัมภีร์นั่นแหละครับ โอเคชาวกรีกเนี่ยก็จะมีศิลปะ การตกแต่ง ประมาณนี้นะครับ พี่น้องดูไปพร้อมๆกันช้าๆด้วยกันนะ ภาพมุมกว้างก็จะทำให้พี่น้องเห็นถึงศิลปะ เห็นถึงการบูรณะซ่อมแซม นะครับ จริงๆแล้วที่นี่ก็เป็นที่ที่ มีความสำคัญในสมัยโบราณเพราะว่าหนองน้ำหรือบ่อน้ำเนี่ย เป็นที่ที่จะช่วยให้คนซึ่งอยู่ในที่ที่กันดารเนี่ยได้ใช้ชีวิตได้นะครับ พี่น้องอาจจะไม่คุ้นชินก็ไม่เป็นไรนะ อาจจะมีรูปภาพมากมายนะแต่คิดว่าชาวกรีกออร์โธดอกซ์นี่เขามีความเชื่อว่ารูปภาพเนี่ย ไม่ใช่รูปเคารพสำหรับเขาเขาเชื่อว่ารูปภาพเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เขามองแล้วนึกถึงพระเจ้าเบื้องบนนะครับเขาเลยมีสัญลักษณ์มีรูปภาพ กรีกออร์โธดอกซ์จะไม่มีรูปปั้นสักเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนคาทอลิกนะครับคาทอลิกจะใช้รูปปั้น นะครับโอเคเราดูกัน รอบด้านแล้วนะครับ ทีนี้บ่อน้ำของยาโคบต้องลงไปข้างล่างนี้นะ ต้องลงไปข้างล่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะ บ่อน้ำของยาโคบหน้าตาเป็นยังไงครับเรามาดูในสมัยโบราณก่อนแล้วกันนะ ภาพที่มีคนถ่ายไว้โบราณโบราณเลยนะ เอ่อขออนุญาตย้อนกลับไปดูนะนี่ฮะ นี่คือบ่อน้ำของยาโคบ ซึ่งถูกถ่ายไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ ไม่ทราบว่าปีไหนนะแต่ค่อนข้างจะโบราณพอสมควรนะครับ ดูภาพการแต่งกายของคนในสมัยนั้นก็น่าจะน่าจะพอทราบได้ว่าอายุ มากพอสมควร นะครับเนี่ยคือบ่อบ่อน้ำที่นี่เลยนะครับเพราะว่าในบริเวณนี้ที่ใกล้เคียงไม่มีเลยนะครับ ไม่มีบ่อที่ค้นพบเพิ่มเติม โอเคเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีการทูลหัว ทูลเหยือกน้ำไว้บนหัวอะไรประมาณนี้นะนี่คือภาพที่สามารถหาได้ในสมัยโบราณนะครับ โอเคเนี่ยนี่คือที่ที่ เป็นบ่อน้ำของยาโคบนะครับบ่อน้ำของยาโคบถูกกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ใหม่ด้วยพี่น้องทราบไหมครับเหตุการณ์ที่พระเยซูได้พบกับ หญิง ที่บ่อน้ำ นั้น ที่พระเยซูบอกว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้างนะครับหญิงคนนั้นก็เป็นหญิงชาวสมาเรีย หญิงชาวสมาเรียคนสมาเรียกับคนยิวไม่คบกันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นคนสมาเรียก็จะรู้สึกแปลกใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายชาวยิวจะมาขอผู้หญิงชาวสมาเรียกินน้ำตอนเที่ยงวันอย่างพระเยซูเนี่ย พระองค์ขอน้ำดื่มจากเที่ยงวัน ตอนเที่ยงวันพอดี นะครับเพราะว่าตอนเที่ยงวันไม่มีคนเขามาแบกน้ำกันหญิงชาวสมาเรียคนนี้เนี่ย ไม่ต้องการพบคน ที่ พลุกพล่านนะครับเพราะว่านางมีอดีตเยอะ พอนางมีอดีตในชีวิตนางรู้สึกไม่มั่นใจที่จะเผชิญหน้ากับใครทั้งสิ้น นะครับพระเยซูก็ขอน้ำดื่มปรากฏว่าพระเยซูก็พูดคุย นะครับเราก็ลอง ใช้บริเอ่อลองกลับไปอ่านดูได้นะในยอห์นบทที่สี่นะครับบริบทของยอห์นบทที่สี่พูดถึงเรื่อง พระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเมสสิยาพระองค์จะประทานน้ำแห่งชีวิตให้ นะครับน้ำแห่งชีวิตที่ไม่มีวัน หมดเลยไม่มีวันหยุดไหลเลยนะครับ นั่นคือพระเยซูกำลังหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะอยู่กับทุกคนผู้ทึ่งผู้ซึ่งเชื่อวางใจในพระองค์แล้วอ่านี่ก็เป็นบ่อ ที่ นะครับ มีการสร้างวิหารครอบมาไว้นะครับ เพราะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างพระเยซูกับหญิงคนนั้นเนี่ย หญิงคนนั้นก็ได้ พบความอัศจรรย์ใจเมื่อพระเยซูบอกว่าไป นำสามีจงพาสามีเจ้ามาหาเราเถิด หญิงคนนั้นก็ตอบพระเยซูบอกว่าเราไม่มีสามีข้าพเจ้าไม่มีสามีพระเยซูบอกถูกแล้วเจ้าไม่มีสามีเพราะว่าเจ้ามีสามีมาห้าคนแล้วแล้วคนที่เจ้าอยู่ด้วยตอนนี้ก็ไม่ใช่สามีของเจ้า เรื่องนี้เจ้าพูดจริง แล้วก็หญิงคนนั้นก็บอกว่า เรา เราจำได้ว่าจะมีพระเมสสิยามา พระองค์จะมาจากชนชาติอิสราเอลนะครับแล้วก็ พระองค์เมื่อพระองค์มาพระองค์จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเราจนหมดสิ้นทุกอย่างบอกให้กระจ่างแล้วพระเยซูก็บอกกับผู้หญิงคนนั้นว่า เรานั่นแหละคือผู้นั้นคือพระเมสสิยา แล้วผู้หญิงคนนี้ก็วิ่งเข้าไปในเมืองด้วยความอัศจรรย์ใจ เอเมนไหมครับพี่น้องสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยานี่ก็เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากนะครับที่ฝากพี่น้องเอาไว้ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะได้รับพระพรนะฮะเป็นที่ที่ มีประวัติศาสตร์ที่ดีนะครับ